อยู่นี่อย่างนั้นอุ้ยอุ้ยเยอะเยอะเยอะ อย่าเยอะ อย่าเยอะ ขอร้อง สู้ไม่ไหว แกน่ะ หลายคนอย่างนั้นเหรอ แกสู้จำนวนกระสุนฉันได้ไหมล่ะ <laughs> สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NDren นะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยมีกิจกรรมสำหรับตัวละครหญิงสุดเซ็กซี่อีกคนหนึ่งแล้วนะทุกคน นั่นก็คือเจ้าตัวละครสกาเลตนั่นเองนะ ซึ่งเจ้าตัวละครนี้เนี่ยจะได้จากกิจกรรม นักรบสาวสกาเลต เป็นเจ้าของสาวผมแดงในตาสีฟ้าได้แล้วนะจ๊ะ กิจกรรมนี้เนี่ยจะมีการสุ่มทั้งหมดสองอย่างนะทุกคนนั่นก็คือแบบ basic นะแล้วก็แบบ แล้วก็แบบพรีเมียมนะทุกคนสุ่มแบบ basic เนี่ยใช้ทั้งหมด ยี่สิบ ซี พี ต่อการเปิดหนึ่งครั้งนะ ก็จะมีเจ้าตัวละครสีฟ้าสองตัว ส่วนอัพมาอีกเนี่ยก็คือการเปิดแบบพรีเมียมนะทุกคนใช้ ห้าสิบ ซี พี ต่อการเปิดหนึ่งครั้ง ก็คือเจ้าตัวละครสกาเลตนี่แหละทุกคน และก็ยังมีตัวละครอีกสองตัวนะที่เราเคยเห็นกันมาแล้วก่อนหน้านี้ ซึ่งแน่นอนว่ายังไงเราก็หวังที่จะเอาเจ้าตัวสกาเลตอยู่แล้วนะ ถ้าดูผิวเผินเนี่ยทุกคนแน่นอนว่าไม่ใช่สกาเลตวิชจากอเวนเจอร์แน่นอน <laughs> ถึงจะออกแนวชุดคล้ายๆก็เถอะ เออ แต่ก็นะ ไม่ใช่นะอื้อออกแนวแบบว่าสาวคาวบอยเหมือนเดิม มาในลุคคาวบอยอีกแล้ว ช่วงนี้อะไรก็เป็นคาวบอยไปซะหมดให้ตายเถอะ แต่หน้าตายังไม่ค่อยเด็ดเท่าไหร่ <laughs> ยังดูยังดูแบบ ไม่ได้หมิ่นนะ จะบอกว่าเธอยังไม่ค่อยสวยบาดใจฉันสักเท่าไหร่อะนะนี่แต่ก็ดูแปลกตาดีทุกคน เราไม่ค่อยมีตัวละครหญิงสักเท่าไหร่ <laughs> หมายถึงตัวละครหญิงที่ดูเป็นหญิงอะนะอือแต่ตัวละครสกาเลตเนี่ยไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับคลิปวิดีโอในทุกคน <laughs> กล่อง Heat Wave นะทุกคนจะรวมไปทั้งหมดก็คือสามปืนหลักๆนะ ก็คือปืน เอ เอส เอ็ม สิบ ใน skin Heat Stroke แล้วก็ ดี แอล คิว สามสิบสาม และก็ PDW ห้าสิบเจ็ด นะทุกคนเป็นเซต skin Heat Stroke นะทุกคน แน่นอนว่าเมื่อในกล่องนี้มีสามปืนขนาดนี้เนี่ย ผมก็ไม่พลาดที่จะทำมันให้หมดทุกปืนเลย <laughs> ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากปืน PDW ห้าสิบเจ็ด นะทุกคนสำหรับปืน PDW เนี่ย damage จะอยู่ที่ เก้าสิบ แม่นยำ สี่สิบ ระยะยิง ยี่สิบห้า อัตราลั่นกระสุน ห้าสิบ แล้วก็การเคลื่อนที่อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า นะทุกคน และความสามารถของมันเนี่ย การ double kill เนี่ยจะได้รับกระสุนเข้า mag ทันทีนะ แล้วก็ประกาศการสังหารพร้อมเอฟเฟกต์นั่นเองนะ เท่ๆ cool ๆให้รู้ว่ารวยนะจ๊ะ ส่วนอุปกรณ์แต่งปืนที่จะใส่ไปในวันนี้นะ ทุกคนก็จะมี red dot นะแล้วก็เพิ่มระยะการยิง แล้วก็ลดแรงถีบปืน แล้วก็เพิ่ม magazine นะทุกคน PDW นี่ถือว่าเป็นปืนที่ค่อนข้างกระสุนเยอะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเพิ่ม magazine มาเนี่ยก็จะเยอะเข้าไปอีก โคตรมันบอกเลย แล้วก็ระยะยิงของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะสั้น ก็เลยใส่เพิ่มระยะมานะทุกคนเพื่อให้มัน ไม่สั้นจนเกินไปเออขอระยะดีๆหน่อยก็แล้วกันนะ แล้วก็ลดแรงถีบมันจะได้คุมง่ายขึ้น แค่นั้นแหละ เซตนี้ง่ายๆชิวๆนะ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะ โอ พี ขนาดไหนเด้อ ประถ้าเข้าใจตรงกันแล้วก็ไปกดไลค์กดแชร์กันได้เลยนะจ๊ะเด็กๆ <laughs> มา <laughs> เราจะมาเก็บทองกันเหมือนเดิม <laughs> ผมจะเรียก skin Heatstroke นี่ว่า skin หัวร้อนนะทุกคน <laughs> มันมันเหมาะกับความหัวร้อนเอ้ยเอ้ยอื้ออื้อเอาไปดิแตกไปดิกระสุน magazine เนี่ยห้าสิบแปดนัดเลยทุกคน พอใส่อันนี้คือห้าสิบแปดนัดนี่คือใส่เพิ่มมาแล้วนะ เยอะเหรอเยอะไม่เท่ากระสุนกูหรอก <laughs> เอ้ยอย่าแย่งแท็กดิโหขี้โกง เพื่อนอะขี้แย่งเฮ้ยเฮ้ยอะไรล่ะครับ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 โอ้ยโอ้ยหลัง <laughs> คือหัวร้อนแล้วนะจะหัวร้อนจริงๆแล้วนะนี่ทำไมมาเกิดอย่างนี้วะ <laughs> ไมาผมเกิดขี้โกงจังอะ แม็กหนึ่งนี่ห้าสิบแปดนัดอะทุกคนคิดดูดิวิ่งกันมาทีเดียวห้าตัวก็ทำอะไรผมไม่ได้นี่เป็นไงปักดีชะมัดเลย นี่เอาจริงถ้าถ้าตะกี้ผมไม่ใส่เฮ้ยเสียงมันมีคนยิงมา ถ้าผมอุ้ยเอ้ยนั่นไง ถ้าผมไม่ได้ใส่ไอเพิ่มระยะมาเนี่ยตะกี้ไม่น่าจะยิง โดนน่าจะน่าจะยิงโดนเบาอ่ะนึกออกไหม การที่ระยะมันไม่ถึงเนี่ยก็คือมันจะเบาขึ้น กระสุนของเราที่ไปถึงตัวศัตรูเนี่ยมันจะเบาขึ้น แหมโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยทีมเดียวกัน <laughs> หลอนหมดแล้วเนี่ยอยู่กันเยอะเชียร์ยังไงยังไง นี่นี่นี่ damage ของกระสุนมันจะลดลงค่อนข้างน้อยเออถ้าเราเอาเพิ่มระยะมา ผมไม่รู้จะอธิบายให้เข้าใจยังไงก็เข้าใจกันง่ายๆแหละเนาะ <laughs> ปล่อยรถไป เปิด ยู เอ วี ปล่อยโดรนไปนี่ combo set <laughs> combo set อะไรนะกระโดดทำไมกระโดดทำไม ไม่เท่าไหร่หรอกนะก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะไม่เท่าไหร่หรอกนะไม่เท่าไหร่หรอกนะ พอดีกระสุนเยอะโอ๊ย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  กระสุนเยอะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเปลี่ยนทำไมกดผิดกดผิด <laughs> นิสัยเสีย ชอบกดเปลี่ยนกระสุน โอ๊ย แพ้ เอ็ม เอส เอ็ม ซี กับฟาโล <laughs> แต่กระสุนเอ้ยแต่ damage ของ พี ดี ดับเบิลยู เนี่ยตั้งเก้าสิบเลยนะเว้ย คือมันก็ต้องโหดแบบ อภิมหาโหดเดี๋ยววะเก้าสิบเลยนะคือถ้าใส่ถ้าใส่กระสุนเจาะเกราะนี่คือมันขึ้นร้อยหนึ่งเลยเว้ยทุกคน damage อะ <laughs> เอาเรื่องปะล่ะ มันไม่ธรรมดานะเว้ย อย่ามาดูถูกถึงกระสุนจะเยอะแต่ก็เอาจริงมันเหมือนเป็น เอส เอ็ม จี บวก แอล เอ็ม จี <laughs> กระสุนมันเยอะแล้วก็แรงอีก แต่แต่ทำไมผมรู้สึกว่ามันไม่แรงเท่าพวก เอ็ม เอส เอ็ม ซี ก็ไม่รู้ หรือผมคิดไปเอง ผมน่าจะหลอกสมองตัวเองละ <laughs> วันๆไม่มีอะไรมากครับหลอกสมองตัวเองไปวันๆเอ้ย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 อันแน่อันแน่ นี่โอ้โหนี่ยิงไปสองศพแล้วอะกระสุนยังเหลือสามสิบนัดอยู่เลย <laughs> ไม่ค่อยจะโม้ ไม่ค่อยจะโม้สักเท่าไหร่เลยเชียร์ อยู่ไหนอีก อยู่ไหนอีก อยู่นี่อย่างนั้นอุ้ยอุ้ยเยอะเยอะเยอะ อย่าเยอะอย่าเยอะขอร้องสู้ไม่ไหว หืมแกน่ะหลายคนอย่างนั้นเหรอ แกสู้จำนวนกระสุนฉันได้ไหมล่ะ <laughs> บอกเลยนะทุกคนสำหรับ PDW เนี่ย ใครที่ชอบเล่นปืนที่แบบวิ่งเร็วหน่อยแล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนกระสุนบ่อยเนี่ยแนะนำเลย PDW ห้าสิบเจ็ด แล้วก็ใส่เซตแต่งปืนเซตนี้มา บอกเลยว่าเด็ดสลติ บอกเลยว่า ผีเจอในผียังวิ่งหนีเลยทำไมน่ะเหรอ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันพูดไปเรื่อย <laughs> พูดไปเรื่อย ไหนอยู่ไหนอีกหลัง มันต้องอยู่หลังแน่ๆเพราะอยู่หน้าไม่มี <laughs> ทฤษฎีทฤษเอ้ยนั่นนั่นนั่นเอ้ย แตกอื้ออื้ออื้อมีอีกไหมมีอีกไหม เอ้ามาสองแตกสองดิครับมาสองแตกสองดิอุ้ยอุ้ยหลัง โอเคดีนะเก็บแท็กก่อน ชนะไปนะสี่สิบต่อสิบห้าคิวก็สี่สิบคิวนี่น่าจะมาจากผมคนเดียวเลยนะ ไม่เท่าไหร่หรอก <laughs> ดูดูดูดิโหดนะครับทุกคนบอกเลย สำหรับสาย เอส เอ็ม จี ก็ลองหันมาเล่นกันดูอาจจะถูกใจนะเว้ยเออ เอาละครับทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างนะกับเจ้า PDW ห้าสิบเจ็ด นะทุกคน ก็จากที่เล่นมาเนี่ยความรู้สึกของเจ้าปืนกระบอกนี้เนี่ยก็ให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างที่จะมันมากเลยทุกคนเนื่องจากกระสุนที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะ พอกระสุนมันเยอะเนี่ยเราก็จะยิงได้แบบมั่นใจมากขึ้นยิ่งถ้าเป็นระยะประชิดเนี่ยอย่าง เอ็ม เอส เอ็น ซี เนี่ยกระสุนก็จะหมดเร็วใช่ไหมถ้าเรายิงไม่โดนแต่อย่าง PDW เนี่ยเราสามารถที่จะกวาดไปได้ยาวๆเลยเพราะว่ากระสุนเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะเพราะฉะนั้นก็จะ มั่นใจได้ในอีกระดับหนึ่งว่าเราจะสาดกระสุนโดนมัน <laughs> นึกออกไหมเออคือเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ที่เราฆ่ามันได้เนี่ยอาจจะเยอะมากขึ้นสำหรับคนที่อาจจะเล็งไม่แม่นแต่ก็เน้นปริมาณมากกว่าคุณภาพอะไรอย่างงี้ <laughs> แต่เรื่อง damage เนี่ยบอกเลยว่า damage ไม่ได้น้อยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าปืนมันจะกระจอกนะทุกคนแล้วก็เรื่องการเพิ่มระยะเนี่ยควรใส่นะเพราะว่า PDW เนี่ยเป็นปืนที่ค่อนข้างระยะใกล้ใกล้มากๆเลยระยะกลางนี่เล่นยากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะควรจะใส่มาเลยนะสรุปง่ายๆสั้นๆเลยเนี่ยก็คือว่าปืน PDW เนี่ยควรจะใส่เซตที่ผมบอกนี่แหละทุกคนหรือใครอาจจะเปลี่ยนจากลดแรงถีบไปเป็นอย่างอื่นก็ได้นะสำหรับคนที่คุมปืนนิ่งๆแล้วแต่สำหรับเซตที่ผมบอกเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายมากเลยนะทุกคนก็คือเพิ่มระยะแล้วก็ลดแรงถีบแล้วก็เพิ่ม magazine เนี่ยทุกคนสามอย่างเนี่ยจะทำให้เราเล่นง่ายมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ถูกใจก็สามารถที่จะนำไปใช้กันได้เลยนะส่วน perk ที่แนะนำเนี่ยก็แนะนำเป็น lightweight นะทุกคนส่วนอีกสองอย่างเนี่ยอยากใส่อะไรก็คัดสรรตามใจชอบได้เลยนะแค่ lightweight ทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนี่แค่นี้ก็พอใจแล้วนะทุกคนและสำหรับความสวยงามนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยเป็น skin ลายไฟ Heat Stroke อะทุกคนมันคือความร้อนมันคือความระอุมันคือความแบบแทบจะช็อกตายกันไปเลยนะเพราะมันร้อนนะนะ <laughs> ก็เหมาะกับบรรยากาศบ้านเราช่วงนี้เป็นอย่างมากเลยนะทุกคนความไฟที่ไหลอยู่ในปืนนี่มันก็บ่งบอกอยู่แล้วว่ามันจะต้องดุเดือดปะทะพุ่งพล่านขนาดไหน <laughs> สุดปะยิ่งมาโดนกับตัวละครที่แบบสีแดงแสบตาสกาเลตขนาดนี้เนี่ยบอกเลยว่าดุเดือดสุดๆไปเลยอื้อ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะทุกคน คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอดูนะ น่าจะเป็น Heat Stroke นี่แหละ แต่จะเป็นปืนอะไรก็รอติดตามกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีจ้าอื้อ